เรือหลวงศรีอยุธยาหรือ HTMS ศรีอยุธยาเป็นเรือปืนขนาดใหญ่ของกองทัพเรือไทย ที่ถือกำเนิดขึ้นในช่วงเวลาที่ราชนาวีไทยกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาและปรับตัวเข้าสู่ยุคใหม่หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เธอถูกสร้างขึ้นที่อู่ต่อเรืออุรากาด็อกคอมพานีประเทศญี่ปุ่นในปีพ.ศ. ศาลา 2479 และเข้าประจำการอย่างเป็นทางการในปีพ.ศ. ศาลา 2481 ถือเป็นหนึ่งในเรือรบที่ทันสมัยที่สุดของไทยในขณะนั้น เรือลำนี้มีความยาวประมาณ 77 เมตร กว้าง 11 เมตร และระวางขับน้ำกว่า 2,000 ตันติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 8 นิ้วซึ่งเป็นอาวุธหลักที่ทรงอานุภาพในยุคสมัยนั้น พร้อมระบบป้องกันและอาวุธเสริมที่ครบถ้วน เหมาะสำหรับภารกิจทั้งรบทางทะเลและป้องกันชายฝั่ง บทบาทสำคัญในราชนาวีไทย เรือหลวงศรีอยุธยาได้รับมอบหมายให้เป็นเรือธงของกองเรือรบไทยในหลายภารกิจ โดยเฉพาะช่วงก่อนและหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เธอทำหน้าที่คุ้มกันเรือสินค้า ป้องกันน่านน้ำและแสดงแสนยานุภาพของราชนาวีไทยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในช่วงสงครามอินโดจีนพ.ศ. ศาลา 2483 ถึง 2484 เรือหลวงศรีอยุธยาได้มีบทบาทในการป้องกันอธิปไตยทางทะเลของไทยต่อฝรั่งเศสอินโดจีน แม้ไม่ได้เผชิญหน้าตรงๆในยุทธนาวีเกาะช้างแต่ก็ถือเป็นเรือสำคัญที่พร้อมรบและเป็นสัญลักษณ์แห่งกำลังทางเรือของชาติ เหตุการณ์กบฏแมนฮัตตัน เหตุการณ์ที่ทำให้ชื่อของเรือหลวงศรีอยุธยากลายเป็นตำนาน คือ กบฏแมนฮัตตัน เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พ.ศ. ศาลา 2494 เหตุการณ์นี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อกลุ่มทหารเรือได้จับตัวจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นขึ้นเรือหลวงศรีอยุธยาที่จอดอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาโดยมีเป้าหมายเพื่อบังคับให้รัฐบาลยอมเปลี่ยนแปลงทางการเมือง แต่สถานการณ์กลับบานปลายเมื่อกองกำลังของรัฐบาลตอบโต้ด้วยการใช้เครื่องบินและปืนใหญ่ยิงเข้าใส่เรือหลวงศรีอยุธยาอย่างหนัก การสู้รบกลางกรุงเทพมหานครกินเวลาหลายชั่วโมงเสียงระเบิดและปืนใหญ่ดังสนั่นไปทั่วเมืองหลวง เรือหลวงศรีอยุธยาได้รับความเสียหายรุนแรงจนเกิดไฟไหม้และในที่สุดก็จมลงในแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณใกล้สะพานพระราม 8 ในปัจจุบัน การสูญเสียและการสิ้นสุดตำนาน การจมของเรือหลวงศรีอยุธยานับเป็นจุดจบของเรือรบหลักลำหนึ่งของราชนาวีไทย และยังเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความสะเทือนใจให้แก่ชาวไทยจำนวนมาก เนื่องจากเป็นครั้งหนึ่งที่เรือรบของชาติถูกทำลายโดยฝีมือคนไทยด้วยกันเอง หลังจากเหตุการณ์สงบลงซากเรือหลวงศรีอยุธยาถูกกู้ขึ้นในเวลาต่อมา และบางส่วนของเรือถูกเก็บรักษาไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์ทางประวัติศาสตร์ เพื่อเตือนใจถึงเหตุการณ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้นอีกในประวัติศาสตร์ชาติไทย ขีดขีดขีด มรดกและความทรงจำที่ยังคงอยู่ แม้เรือหลวงศรีอยุธยาจะสิ้นอายุขัยไปแล้ว แต่ชื่อของเธอยังคงถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์กองทัพเรือไทยตลอดกาล กองทัพเรือได้ตั้งชื่อเรือลำใหม่ว่า เรือหลวงศรีอยุธยา อีกครั้งเพื่อสืบทอดเกียรติและจิตวิญญาณของเรือหลวงรุ่นก่อน ถือเป็นการให้เกียรติและระลึกถึงความกล้าหาญของเหล่าทหารเรือที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติ ปัจจุบันชื่อ เรือหลวงศรีอยุธยา ยังคงถูกกล่าวถึงในฐานะเรือประวัติศาสตร์ที่สะท้อนถึงความผันผวนขององค์การเมืองไทย และเป็นบทเรียนอันล้ำค่าถึงพลังของความสามัคคีในกองทัพ ขีดขีดขีด สัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและการเรียนรู้ เรือหลวงศรีอยุธยาไม่ได้เป็นเพียงเรือรบธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ การเสียสละและความรักชาติของทหารเรือไทยในยุคหนึ่ง เธอได้ผ่านทั้งช่วงรุ่งโรจน์และช่วงโศกเศร้า เป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของสันติภาพและความมั่นคงของประเทศ ในทุกปีกองทัพเรือจะมีการรำลึกถึงเหตุการณ์เรือหลวงศรีอยุธยา เพื่อแสดงความเคารพต่อผู้เสียชีวิตและเพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้บทเรียนจากอดีต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเสียสละ ความภักดีหรือความสำคัญของความสามัคคีในชาติ ขีดขีดขีด บทสรุปแห่งตำนาน เรือหลวงศรีอยุธยา HTMS ศรีอยุธยา คือหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าของราชนาวีไทย เธอเป็นทั้งเรือรบผู้ภักดีต่อชาติ เป็นสนามรบกลางเมือง และเป็นบทเรียนแห่งความสูญเสียที่ไม่มีวันลืม แม้วันนี้เรือหลวงศรีอยุธยาได้กลายเป็นตำนาน แต่เรื่องราวของเธอยังคงอยู่ในหัวใจของคนไทย ในฐานะสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและเกียรติยศแห่งกองทัพเรือไทยที่ไม่มีวันจางหายไปตามกาลเวลา